ก็โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนกันด้วยครับพบผมเด็กชายฟิล์มรายการ FGM Figure ครับผม วันนี้เราก็จะมาวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft PE เอาชีวิตรอดนะครับ ก็ ตอนที่ผมเล่นอยู่ครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเนี่ยเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันสองรอบแล้ว รอบแรกก็ หาบ้านไม่เจอลงเหมืองหาบ้านไม่เจอรอบสองนี้ก็คือ ผมไปเล่นแป๊บเดียว ไปเข้าห้องน้ำมั้งตาย ของหายด้วยครับ เกิดอาการคอมเครื่องค้างของหายเลย ต้องมาครับของใหม่เนี่ย ถังอะ10ถัง ตอนแรกไอรอนมี40วันอะเหลือ13มาแล้วเนี่ย โคตรโชคร้ายเลย ขอครับหน่อย ผิดด้านเนี่ย ใช้ไม่ได้อะ ถึงใช้กับธนูวะ อ้าวก็ใช้ไม่ได้ ช่างมันเถอะโอ้ ไป วันนี้เราจะมาไปทำประตูนรกกันนะครับ ไปนรกกัน โอเคไปหาเรือ เดี๋ยวจะไม่มีไฟเลย เอาเซ็กซี่ไปพอแล้ว
ใช่เหรอ
เอาไปหา ไปเนี่ยผมทำแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมเอาลาวามาวาง10ถัง ได้แล้วประตูนรกแน่นอน วันนี้ต้องได้ครับผม ลงเหมืองที่ผมลงไว้ดีกว่า พี่เบสเอเป้ PGMT เบสเกมเมอร์ทีวี หาลาวานะผม โอ้งง ต้องหาฐานด้วยครับฐานหมดละ ลืม อยู่ไหนวะเนี่ยลาวา หาเจอที่ไหนวะเนี่ย โอ้ย ขุดทางเอาได้ครับ โอ้เจอลาวาแล้วหนึ่งถัง ตักมา ต้องการอีกหลายๆถังครับ วัดเดอะแม่มด มาเลยแม่มด ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ฟันแม่งหลบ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  ไม่โดนไม่โดนไอ้ควายไม่โดน ไม่โดนไม่โดน โอ้ได้ดินปืน อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้หายาก วันนั้นที่ผมลงเหมืองนี้ยังเจออยู่เลย เดี๋ยวกลับไปก่อน เด็ก โอ้ได้เหล็กมาเยอะเลย เอ้ยยังไงเนี่ย ตอนนี้เราต้องสะสมเหล็กให้เยอะๆ part ที่แล้วได้เหล็กมาเยอะแต่ว่า part นี้หมดแล้ว เอ้ยนี่ไง เย้เจอแล้ว เยี่ยมท่านผู้ชมครับเราได้ไปนรกกันแล้วแน่นอนเลย วันนี้เราได้ไปนรกแน่ๆรับประกัน 3G เลยครับ โอ้เรสโตน โดดข้าม ยังไม่รู้เลยเรสโตนทำอะไร ต้องเจอ diamond ให้ได้ ถึงมี diamond แน่ๆ ที่นี่มันที่ไหน น้ำอะไรวะเนี่ยไม่ไปแล้ว โอ้ย กลับบ้านกันดีกว่า เราได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้ว ไป กลับบ้านกัน อ้าว ซอมบี้อยากมีเหลืองอยากมีเหลือง โอ้ เออมาเอ้ยอยากหลัง วะ อยู่ไหนเนี่ย What the Creeper คิวตันอยู่ไหนวะ ไหน skeleton ไหน skeleton อยู่ไหน เอา เอา ขยะทิ้ง ไหน skeleton วะ ช่างมัน กลับบ้านกันดีกว่า เย้เราได้ของที่ต้องการมาแล้ว เราจะไปนรกกัน ทางมันช่างยาวไกล เอ้ย creeper อุ้ยไม่เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว ไม่ เย้ย โอ้โห ทำไงดีเนี่ยตายแล้วเนี่ย เกลียด creeper เว้ย โอ้ ทางไหนวะเนี่ย กลับบ้านทางไหน อยากกลับบ้าน เจอแล้วนี่ไง ไม่ใช่ แถวนี้แหละ จำได้ เฮ้ยเรื่องอะไรเนี่ย โอ้โห ฝนตกแถมมืด เฮ้ยแมงมุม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  เฮ้ยไม่ ไม่ไม่ไม่ตีกูไม่ตีไม่ตีไม่ไม่ที่ปอ ตาย ไม่ไหวแล้วเขาต้องไปเอาคืน เตรียมใจไว้เลย จะฆ่าพวกเจ้าด้วยลูกธนู3ดอกนี่แหละ แล้วเข้าด้วยดาบเลย เจอข้าหน่อยมา ไป let's go ไหน ไหน ใครจะเล่น ไหน ไหน ไม่โดน จับจับจับ skill หลบพิเศษ มาจ้ามา สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า นี่นี่ ซอมบี้ก็มาดิเฮ้ยไม่เคยกลัว ด่าเหรอด่าเหรอ ฮะ เออ โหเกือบตายแม่พระเจ้า โอ้เกือบของหายแน่ นี่ให้ลงหน้าบ้านเนี่ย เวลหายหมดเลย เดี๋ยวไปก่อน เฮ้ย ใส่เกลือนี่ว่าลืมเผาไว้ เย็ดเป็ด ฐานก็เหลือ โอ้โหลืมดู ไปนอนก่อนดีกว่า ตื่นได้โอเค มา เราจะได้ลงนั้นเอ้ยเราจะได้ลงนรกแล้วไป ไหนวางไงวะ นี่นาหนึ่งแล้ว สอง สาม เดี๋ยวนะ สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้า 10ครบ เยี่ยมได้ประตูนรกแล้ว แต่ว่าลืมไฟแช็ก โอโน โอ้ยไฟแช็กไม่มีนี่หว่าลืม ตรงนั้นมีให้ขุดอยู่
เราซีเดียว
ครบแล้ว เย่ได้แล้ว โอเค เยี่ยม ก็ มาจุดไฟแช็กและปิดคลิปกันเลยดีกว่า เราจะกล่าวเปิดงาน ผมจุดปุ๊บ แล้วจบคลิปเลยนะครับ ก็3 2 1ปึ๊บ จึ๊บ